โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
จะได้คนมารับพอดีเลย พี่ทำไรอ่ะ มืด ทำอะไร ทำใคร ที่ไหน เมื่อไหร่ ยังไง แก้แค้นแน่จ้าป่านแต่ว่ารอก่อน ทำกับข้าวพ่อครัว พ่อครัว กับใคร เป็นไปได้ทำกับข้าว ใช่หรอ โอเคโอเค ดีละ สู้ๆนะ คิดถึงนะ จุ๊บ มาทำกับข้าวไว้ให้เธอทานไงคะที่รัก มาช้านะ
ถามได้ไหมว่าอยู่คอนโดอะไรไม่ได้ ไม่ได้อะครับแต่ถ้าถามแบบแบบ ถ้าถามแบบว่าอ่ะหนูอยากรู้ไปทำไม หนูอยากรู้ไปทำไม บอกได้ค่ะแต่ว่าแบบต้องแบบบอกหลังไมค์อะ ว่าหนูอยู่คอนโดอะไร
มึงพาดูไปหาหนุ่มแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ มึงอาจารย์ ไปเขาวันนี้แป๊บนึงได้ไหมวอล์กวอล์กอะวอล์กอะ วอล์กอะ ไอ้ดังพาไปวอล์ก วอล์กทรงอะ ดังพาไปวอล์กทรงหน่อย ดังดัง วอล์กทรงอะ
ได้ยินไหมได้ยินไหมได้ยินไหม
เพิ่งได้ยินไปวอล์กทรงแป๊บนึงได้ไหม
เออ ได้ได้ได้เดี๋ยวไปเอารถมึงก่อนจบกูได้เข้าไปทำงานในเมือง ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิฮักกันฉันยอมบ่ได้ สินข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละ อยากขอฉันแค่ได้หัก ขับรถเลยครับเนี่ย หาใครอ่ะ
ไปหาหนุ่มหนูไง
หนุ่มไหน
มีคนเดียว
อ้าวเหรอ
ฮ่า
<laughs> เออเออเออคนเดียว เออเออเออ
เอาจริง
อะไรก็
เฮ้ยขอบคุณครับน้องน้ำ
เออไงก็เออคนเดียวเฮีย
ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ค่ะทุกคนช่วยกันกด
เฮียคนเดียว
ใครยังไม่กด sub ช่วยกันกด sub ด้วยนะคะแจก sub ไปแจก sub ได้ปะ
ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก ว้าว
เอ้า
ตรงไหนของวัดโซน
ตรงครับข้าว อุ้ยอนุรักษ์90ดวงขอบคุณครับ
จะกลับไงอ่ะ ต้องรอเปล่า
แล้วดี
แหวะ แหวะ ท้องเสีย อาหารกินไม่ได้เลย
เป็นไรอ่ะ
กระเป๋าเลยกระเป๋าเลย
ฮะ
กระเป๋าเลยครับ
ทำไมอ่ะ
กินไม่ได้เลยไม่อร่อยเลย มันเพิ่มไปกระติ๊กเดียว
ฮะสูมึงกับอาหารอะไร
หมึกย่าง
มันไม่ไปทำอะไรวะเนี่ย มันคืออะไรอ่ะ
ลองกินดูดิ
ทำไมทำอาหารแปลกจัง
<laughs> ตอนแรกจะไปตกปลาจะไปเอาแคปพีไงแต่พอได้ปลาก็เลยมาทำอาหารขี้เกียจตกละ ก็เลยมาทานเนี่ย
อ๋อไปตกน้ำตื้นเหรอ
ใช่ค่ะใช่
แล้วได้ปลาหมึกมานะ
ใช่ได้มา120 ตัวเลยมาทำอาหารซะ
แล้วเลยเอามาทำอาหาร
ถูก แต่มันเพิ่มอยู่กระตุ๋ยนึงอ่ะ
กระตุ๋ยนึง เอาว่ากันนิดนึงเหรอ
จ้า เรากินเสร็จยัง
ไอ้ดางไอ้ดางกินหมึกย่างไหม
ไปเลยอ๋อ
หมึกย่าง
กินเลยกินเลยเอ้ยเอาก็ได้
กระเป๋าครับผม
738ครับ ขอบคุณครับเอ้ยมันมีหมึกย่างเนี่ยวะ
มันมีหมึกย่างมีกบย่างปะ
อ๋อเอาแป๊บนึงแป๊บนึงกูมาส่งไอ้เกล
<laughs> ไม่มีนะ เองช็อตอะกินไหม
หมึกสอก เออเพิ่มกระติกเดียวเองอ่ะมันไม่เพิ่มอ่ะ แม่งกินก็ช้าเพิ่มแบบเพิ่มกระติกนึงอ่ะ
เออโอเคครับค่าอาหารคนละ5,000ครับกระเป๋า
ไปไอ้
เกลจ่ายด้วย
สิบเอ้า
ด่าง
อุ้ยเอ้าเดี๋ยวขาให้ชิมฟรีไง
อ๋อมันเต็มไหมฮะหรือว่าไม่เต็มไม่เต็ม
<laughs> รอลุ้นดูดิ
โอ้โหเพิ่มตั้งเยอะ
มาทำอะไรคนเดียวระวังนะ ระวังตัวด้วยหนูกลัวพี่เป็นอะไร ก็อย่ามาหนามันหนาคนเดียวสิ
เป็นห่วงเหรอ เป็นห่วงเหรอครับ
ถ้าแบบห่วง
เป็นห่วงก็มาดูแลดิ
ว่าดูแลดูไงแต่ว่าดูด้วยไม่ได้ก็ต้องไปทำมงทำงาน
เดี๋ยว รู้แล้วเขานี่ก็ทำงานเขาทำกับข้าวให้ทีหลังเลย เหลือตั้งอีกเหลืออีกตั้งสองเมนูเดี๋ยวไปทำก่อนเคปะ
โอเคนะ
เราลองกินได้เก็บเอา
ได้เล
เรากินเสร็จพี่จะได้กินเราต่อ
ย ฮะ อะไรอ่ะ
จะได้กินของเราต่อไงกุ้งอ่ะ
อ๋อ แล้วไป
ถูก
ตกใจหมด
เอาไว้เขาไว้เจอกันเดี๋ยวเอาข้าวให้กิน
ไปดัง
อ๋อ
เฮ้ย อ้าวของซ่องเลย
กระทืบยางแตกเลยอะ
คุณบิดดัง
โอ้โห
ไหว้พระก่อน นะโม
เอาไว้ได้กล่องซ่อมมา ขับไปพี่ชายนายกับ
เป่าอะไร อ่ะ
เขากระเป๋า458นี่เอาไปเปลี่ยนอย่าง
แม่ง
แต่งอะไรวะ
เท้าพี่ไปเหยียบตะปูมาหรือไงเตะล้อหนูทีเดียวแตกน่ะ
แล้ว
ไม่ดัง มึงสงสารเขากลัวเขาโดนทำร้ายอ่ะ
ระดับโอเวอร์มึงบอกโดนทำร้าย
กลัวเขาโดนทำร้ายโดนปล้นเข้ามาทำไงอ่ะ
ไปส่งไหนให้กูไปส่งไหนให้กูส่งไหน
ต้องทำงานคนเดียวด้วย
สบายเรื่องแค่นี้กับเขาอ่ะให้ไปส่งไหนครับน้อง
สงสารอ่ะ ไปส่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอ้กูจะไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะ ไปไหนดีนะ ไปบ้านดีกว่า ไปบ้าน เพราะว่าจะไปไอ้นี่
อืม
จะไป ทำภารกิจ
กินอะไรวะ
ปล้นคนในแก๊งไง
นรก
อะไร
เอกกูจะได้รู้ว่าถ้าเพื่อนโดนปล้นกูก็จะโทษมึงคนแรก
ไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่หนูก็ได้ ไม่ได้ปล้นดิเขาเรียกว่าช่วยคนในแก๊งดีกว่า
บ้านกลับทางไหนวะ
โอ้ ทางกลับบ้านก็ลืม
ลืมหรอกผู้เล่นระดับโอ้ย